แอมสวัสดีชาวเจเลเวอร์นะครับ แล้วก็ชาวไทยวีนะครับ วันนี้นะครับจะมาแบ่งปันนะครับเกี่ยวกับความเชื่อนะครับ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ แต่ว่าคนโบราณแล้วก็มีพระอาจารย์หลายคนนะครับ สืบทอดตำรากันมานะครับ ต้นไม้ไล่สิ่งชั่วร้ายหรือว่ามีว่านด้วยนะครับ ที่ขับไล่สิ่งอัปมงคลหรือว่าป้องกันผีนั่นเองนะครับ มาดูกันนะครับว่ามีต้นอะไรบ้างนะครับ ต้นแรกนะครับผมก็จะเป็นว่านพระตะบะนะครับ ต้นมันเป็นยังไงเอ่ยเป็นอย่างนี้เองดูนะฮะว่านชนิดนี้นะครับจะนิยมปลูกไว้หน้าบ้านนะครับ หรือว่าทางเข้าบ้านก็ได้นะครับ เพราะเชื่อว่าสามารถป้องกันภูตผีวิญญาณ แล้วก็สิ่งชั่วร้ายต่างๆได้ ถึงแม้ว่าดินที่ใช้ปลูกนะครับ พระตะบะก็สามารถนำมาไล่ผีได้เช่นกันนะครับ เช่นใครที่เชื่อว่าถูกผีหรือว่าถูกปีศาจสิงอยู่นะครับ เมื่อเจอกับสิ่งนี้ก็จะเกรงกลัวแล้วก็หนีไปทั้งสิ้นนะครับ เชื่อว่าสามารถใช้ได้กับผีทุกประเภท ทั้งพรายบกพรายน้ำแล้วก็พรายอากาศไปจนถึงผีป่า ซึ่งว่านพระตะบะเนาะนะครับ นอกจากว่าจะปลูกหน้าบ้านแล้วนะครับ ยังนำมาพกติดตัวได้ด้วย เพราะว่าเชื่อว่า เวลาไปเดินป่านะครับ หลายคนก็จะพกไปในกระเป๋านะครับ เพื่อป้องกันสิ่งอันตรายต่างๆได้นะครับผม มาดูต้นไม้ต้นต่อไปนะครับ ต้นหนาดนะครับ ก็ คนโบราณนะครับ ตาตายายๆเราจะพูดถึงต้นนี้บ่อย นอกจากว่าจะเป็นสิ่งป้องกันผีแล้วยังเป็นสมุนไพรด้วยนะครับ เดี๋ยวเจจะเอาคลิปหน้ามาแบ่งปันเกี่ยวกับ คุณสมบัติทางด้านสมุนไพรของต้นไม้ชนิดต่างๆด้วยนะครับ อันนี้ขอมาพูดถึงในสรรพคุณของการไล่ภูตผีวิญญาณก่อนนะครับ ต้นหนาดนะครับ เชื่อกันว่า ป้องกันสิ่งชั่วร้ายแล้วก็กันผีได้นะครับ พกใบสด 1-2 ใบนะครับ แล้วก็เดินทางไปไหนมาไหนก็จะช่วยให้สิ่งชั่วร้ายไม่เข้ามาทำอันตรายเรานะครับ ปลูกต้นหนาดไว้นะครับ บริเวณบ้านเพื่อป้องกันผีนะครับ แล้วก็ต้นต่อไปนะครับ จะเป็นต้นเข็มดอกแดงนะครับ เราเห็นว่าต้นเข็มมีหลายประเภทมาก ก็จะมีทั้งดอกสีแดง สีขาว สีเหลืองก็มีนะครับ แต่ว่าต้นดอกแดงเนี่ยจะให้สรรพคุณในการกันผีที่สุด ก็จะเห็นว่ามีหลายโรงเรียนหรือว่ามีหลายวัดนะครับ ปลูกต้นนี้ไว้เป็นรั้วริมบ้านนะครับ ก็เป็นสรรพคุณช่วยป้องกันผีได้นะครับ เนื่องจากว่าดอกเข็มนั้นก็เปรียบเสมือนดังของแหลมคมเอาไว้ป้องกันแล้วก็ทิ่มแทงสิ่งชั่วร้ายนะครับ ต้นต่อไปนะครับ เป็นต้นที่สามารถกินได้ทายสิครับต้นอะไร ต้นมะยมนะครับ นอกจากจะเชื่อว่านำมาปลูกบริเวณบ้าน จะเสริมสร้างเสน่ห์ให้กับเจ้าของบ้านแล้วนะครับ ยังมีความเชื่อด้วยว่านะครับ ต้นมะยมสามารถป้องกันภูตผีสิ่งชั่วร้ายได้เช่นกันนะครับ เขาบอกว่าให้ปลูกไว้ทางด้านทิศตะวันออกนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้สิ่งไม่ดีเข้ามาในบ้านได้นะครับ มาดูต้นต่อไปกันนะครับ ต้นสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นต้นทับทิมนะครับ ผลสีแดงๆเนาะ มีความเชื่อว่านะครับ เวลาไปงานศพนะครับ ให้พกกิ่งทับทิมไว้ในกระเป๋าเสื้อ อันนี้เราจะเคยได้ยินผู้ใหญ่สอนเรามานะครับ เพราะเขาเชื่อว่าป้องกันวิญญาณหรือว่าสิ่งชั่วร้ายนะครับ หลังจากที่กลับมาจากงานศพได้ แล้วก็มีอีกวิธีหนึ่งก็คือหลังจากที่กลับจากงานศพนะครับ ก็จะใช้วิธีการล้างหน้านะครับ ด้วย น้ำทับทิมนะครับ เพื่อป้องกันสิ่งชั่วร้ายที่ตามมานั่นเองนะครับ เป็นยังไงกันบ้างเอ่ยสำหรับต้นไม้5ชนิดนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าหลายบ้านนะครับปลูกต้นพวกนี้เหล่านี้ไว้บางทีเราอาจจะไม่ทราบสรรพคุณของสิ่งเหล่านี้เลย แต่ว่าจริงๆแล้วคนโบราณนะครับใช้สิ่งเหล่านี้ในการ เป็นสรรพคุณในการป้องกันภูตผีวิญญาณแล้วก็ปลูกไว้กินด้วยนะครับ ก็จะมี1ว่านนะครับ2ผลไม้นะครับ แล้วก็พืชประดับอีก2ต้นนะครับ ยังไงก็ลองหามาปลูกกันนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปนะครับ แต่ว่าข้อมูลที่หามาก็เป็นข้อมูลที่เอามาจากหนังสือ แล้วก็มีหลายเว็บไซต์ที่แบ่งปันมานะครับ เจก็เอามาให้ดูนะครับ ถ้าเกิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับใครนะครับ ก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับสำหรับ จะได้ไม่พลาด คลิปที่มีสาระในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้เจต้องลาไปก่อนนะครับ ขอให้ทุกคนรวยๆเฮงๆนะครับแล้วก็ คลาดแคล้วจากสิ่งอันตรายทั้งปวงสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ